มีความคืบหน้ากรณีอุบัติเหตุรถเมล์ชนคุณยายวัย แปดสิบสาม ขณะที่กำลังเดินข้ามทางม้าลาย ล่าสุดคือคุณยายเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะคะ ขณะที่คนขับรถเมล์ร้องไห้แล้วก็นำพวงมาลัยไปขอขมาศพของคุณยาย เหตุการณ์นี้ย้อนไป เจ็ดโมงเมื่อวานนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่คุณยายยุพิน หายากุลอายุ แปดสิบสาม ปีกำลังข้ามทางม้าลายอยู่ที่สี่แยกสี่ย่าน รถเมล์สีครีมแดงสาย หกสิบหก ค่ะ ชนคุณยาย คุณยายนอนอยู่ด้านหลังนะคะ หลังหลังล้อรถทางฝั่งขวา ขาหักสองข้าง ชาวบ้านและคนขับรถนะคะช่วยกันปฐมพยาบาลนะคะ หลังจากนั้นรถกู้ชีพก็นำตัวคุณยายส่งที่โรงพยาบาลวชิระ ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าเหมือนไส้ของคุณยายทะลักออกมา
ครับ
จากการตรวจสอบก็คือไม่มีไส้ทะลักนะคะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระดูก
ครับ
ค่ะที่โผล่ออกมา คนขับรถเมล์ก็คือคุณอำพลศรีนามให้การกับตำรวจสน.สามเสนบอกว่า ตอนที่เกิดเหตุกำลังขับรถจากสายใต้ใหม่จะไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แล้วปกติอะค่ะ เวลาที่มาถึงแยกสี่ย่านจะต้องขับตรงไป แต่ปรากฏว่าถนนสามเสนมีการปิดการจราจรเนื่องจากซ่อม
อืม
ถ้าดูตามภาพที่เห็นนะคะ ปกติต้องตรงไปตรงไปทางแยกเกียรติกาย แต่เมื่อวานนี้ก็คือถนนจุดนี้ปิดทำให้รถต้องเลี้ยวขวาไปแยกร่วมจิต แล้วพอเลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ ที่คนขับรถเมล์บอกว่าไม่ชินเส้นทาง ก็คือทำให้ตอนเลี้ยวเนี่ยไม่เห็นว่ามีคุณยายข้ามถนนมา ข้ามทางม้าลายจึงเกิดอุบัติเหตุ แล้วทำไมคุณยายมาข้ามถนนตรงจุดนี้นะคะ จากการสอบถามก็พบว่าทุกเช้าคุณยายยุพินจะต้องเดินจากบ้านที่สามเสนสิบเก้ามาใส่บาตร
ครับ
แล้วก็มาซื้อต้มเลือดหมูให้กับหลานชายที่ป่วยเป็นมะเร็ง หลังเกิดอุบัติเหตุนะคะ เนี่ยค่ะ ทางคนขับรถเมล์ก็ไหว้ขอโทษทางครอบครัวของคุณยาย แล้วล่าสุดอย่างที่บอกก็คือเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าๆคุณยายยุพินจากไปอย่างสงบนะคะ แล้วพอคุณอำพลซึ่งเป็นคนขับรถเมล์ทราบข่าวก็รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลวชิระตั้งแต่เช้านำพวงมาลัยไปไปกราบขอขมาผู้เสียชีวิตกราบขอขมากับญาติผู้เสียชีวิตที่ทำให้เกิดความสูญเสีย ยืนยันว่าเสียใจมากและไม่ได้ตั้งใจ แต่จังหวะที่เลี้ยวขวาตามที่ภาพที่เห็นนะคะ คือจังหวะนั้นทางคนขับบอกว่ามองไม่เห็นจริงๆว่ามีคุณยายเดินข้ามถนนมา
ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆครับผมมองไม่เห็นจริงๆ ขอโทษจริงๆครับ ขับมา ก็ขับมาปกติอะครับ จังหวะเลี้ยวจังหวะเลี้ยวแล้ว สัญญาณไฟเขียวผมก็มองไม่เห็นผมมองไม่เห็นจริงๆครับ พูดได้แค่มองไม่เห็นจริงๆ
ของกัน
ครับ
ช่วยต้องมีช่วยครับ
ช่วยครับช่วยแล้วครับผมผมไม่ช่วยอยู่แล้วครับ
เรานั่นอยู่แล้ว อืม
ขณะที่คุณอาของคุณยายยุพินก็คือนางธัญพรตันเจริญมารับร่างของคุณยายยุพินด้วยตัวเองที่นิติเวชของโรงพยาบาลวชิรพยาบาลแล้วก็เปิดใจบอกว่าตอนนี้ยังช็อกกับเหตุการณ์นี้ไม่คิดว่าการออกไปซื้อต้มเลือดหมูจะทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นต้องเสียชีวิตหลังเกิดเรื่องทางขสมก.ประสานเข้ามาแสดงความรับผิดชอบทันทีแล้วก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือครอบครัวและเยียวยาอย่างดีที่สุด ส่วนคนขับรถเมล์ที่ก่อเหตุเขาเสียใจเขาร้องไห้พูดคำว่าขอโทษอยู่ตลอดเวลาทางครอบครัวไม่ติดใจและขออโหสิกรรมให้แต่ยังข้องใจสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ คือมีคนแถวนั้นให้ข้อมูลกับทางคุณธัญพรบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนก่อนจะถูกรถเมล์ทับแม้ตำรวจจะบอกว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนแต่ก็อยากให้ไปดูกล้องวงจรปิดเพื่อจะได้หายข้องใจแล้วหลังจากนี้ทางครอบครัวจะนำร่างของคุณยายยุพินไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดจันทร์สโมสรเขตดุสิตค่ะ
เขาก็ยินดีที่จะชดใช้แต่รับผิดชอบทุกอย่าง ตั้งแต่เบื้องต้นเขาก็ช่วยจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้มีข่าวว่ามอเตอร์ไซค์เฉี่ยวป้าก็ยังไม่ทราบว่าเรื่องจริงหรือเปล่า ก็รอดูกล้องวงจรปิด เมื่อไหร่จะให้ดูก็ไม่ทราบ
ตัวคนขับรถเมล์มาคุยกับคุณคุณอา
คุยค่ะมาขอโทษ
อ่าเขาพูดว่ายังไงบ้างคะ
ป้าก็ ก็ก็บอกว่าเขาก็ไม่ ไม่เห็น
อืมก็ขอโทษ
ขอโทษค่ะขอโทษป้าก็โหสิให้เขาแล้วเห็นนั้นมันไม่ใช่อย่างที่เขาลือว่ามีไส้ทะลักเพราะว่าเชิงกรานแตกมันก็มีไขมันอะไรออกมา ชาวบ้านก็อาจจะเห็นนึกว่าเป็นไส้ ไม่ใช่พยาบาลบอกว่า เอ่อกระเพาะปัสสาวะฉีก
อ่า
ถ้าแค่นั้นแล้วก็เชิงกรานแตก
ขณะที่นายสมหมายชูเลิศนะครับหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการรถกองสามเขตเจ็ดขสมกก็เข้ามาดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตและประสานติดต่อขอรับศพ ยืนยันบอกว่าต้นสังกัดจะยื่นกรมธรรม์จากบริษัทประกันในการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าน่าจะอยู่ที่หลักแสนถึงหลักล้านบาท ส่วนนายอัมพลคนขับรถเมล์เนี่ยขับมานาน สามถึงสี่ ปีแล้วไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนมาก่อนครับรวมถึงยังมีพฤติกรรมที่ดีซึ่งในช่วงที่เกิดเหตุ จี พี เอส ในรถเนี่ยวัดความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกนิพนธ์นิธิการุณเลิศครับผู้กำกับการที่สน.สามเสนก็ระบุถึงกรณีที่ญาติสงสัยว่ามีรถจักรยานยนต์ไปเฉี่ยวชนคุณยายยุพินหรือเปล่า จากการตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยพบว่าคุณยายยุพินเดินข้ามทางม้าลายผ่านหน้ารถเมล์ไปแล้วนะครับแต่ว่ารถเมล์เนี่ยมาทีหลังแล้วก็เลี้ยวทันทีแต่ปรากฏว่าไม่พ้นคุณยายยุพินก็เลยทำให้ถูกรถชนเสียชีวิตไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนก่อนหน้านี้เหมือนที่เป็นข่าวกันไป ขณะนี้ก็รอผลชันสูตรของแพทย์ครับและเตรียมแจ้งข้อหาคนขับรถเมล์ฐานขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ขณะที่นายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนบอกนะคะว่าเคสของคุณยายยุพิน ถ้าดูแล้วคือข้ามถนนบนทางม้าลายก็จะเหมือนกับเคสของคุณหมอตาต่ายที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ข้อหาของพนักงานขับรถขสมกนะคะก็จะเป็นข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายมีโทษตามพรบประมวลกฎหมายอาญาจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทแต่เมื่อต่อสู้กันแล้วส่วนใหญ่จะสิ้นสุดที่ศาลสั่งให้รอลงอาญา แต่เคสของหมอตาต่ายได้มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเพิ่มต่อนะคะทั้งจากตำรวจคนขับบิ๊กไบค์และจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย นี่ค่ะ
อืม
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายยุพินด้วยค่ะ
อันนี้คือเรื่องของคดีนะครับแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเนี่ยทางครอบครัวของคุณยายก็ขออโหสิกรรมให้เพราะว่าคาดว่าคงเป็นกรรมมาตั้งแต่ที่ผ่านมานั่นแหละ
ค่ะ อืม
นะครับ